สวัสดีเพื่อนๆชาว Top Eleven นะครับ วันนี้ก็มาเล่น ไอ ดี เทวาเมอร์ลีนะครับ ตอนนี้โทเค็นเราก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แต่เขียวเราเยอะขึ้นเนาะ จากที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับ แล้วก็บัตรบัตรฝึก ประจำวันเราก็มีพอสมควรนะครับ อ่า ที่จะแบบ ฝึกระหว่างฤดูกาลได้ประมาณ สามสี่ ใบเนาะ แล้วก็วันจบฤดูกาลอีกที่เหลือเนาะ ตัวที่เราจะเก็บไว้ใช้ฤดูกาลหน้านะครับ เราก็จะฝึกนะครับ ตัวไหนไม่ใช้เราก็จะขายออก โอเค คลิปนี้ผมก็จะมา เยือนคุณ JameSon สองพันสิบหก นะครับ ก็เจอกันบ่อยเนาะ เลเวลเท่ากัน <laughs> ก็ ช่วงที่เขาขยันเล่นเขาก็อยู่ Ultimate นะครับ ตอนนี้ไม่รู้เขาจะมาคุมหรือเปล่านะ เนี่ย อีกประมาณ สองสาม นาทีแล้วครับ อ่า เนี่ย อีกประมาณ สอง นาทีเนาะ อ่า ผมพลังเยอะกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แต่จริงๆแล้วเขาก็ไส้ในตึงๆนะ อ่า อย่าดูที่ overall นะ อันนี้มันเป็นแค่ overall แต่ว่าไส้ในข้าง ข้างในเขาอาจจะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมมาให้ดูว่า อ่า บัฟ บัฟไอ้แคมปัสอ่ะ มันมีประโยชน์ยังไงนะ ดูคร่าวๆเนาะ ประมาณ สอง นาทีเนาะ นี่จะเห็นว่าสมาพันธ์ผมเนี่ยโดน เอ็น จี Exterminator นี่ถล่มยับเลยนะ อ่า เรา เราดูแค่ เราดูแค่บัฟก็พอนะ อ่า ดูคู่แรก ดูตรงแฟนเนาะ อันนี้จะเห็นว่าเห็นไหม ฝั่ง เอ็น จี นี่มาคุม กี่คนเนี่ย สอง สี่ ห้า อ่า ห้า หก ก็คือมาครบทุกคนนะนะ มาครบฝั่งเราขาดผมคนนึง ผมไม่มา <laughs> อ่ะทีนี้ดูบัฟตรงนี้เห็นมันบัฟในบ้านเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โหเยอะมาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ อ่ะ ดูดิ คิดดู อ่ะ แล้วดูคนนี้ต่อ อันนี้ก็บัฟในบ้าน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บัฟจูเซ่ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ บัฟจูเซ่นี่จะเท่ากันนะ ส่วนใหญ่ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้าง สองเปอร์เซ็นต์ บ้างอันเนี้ย แล้วแต่คนนะ ถ้าเติม ถ้าเติม ถ้าเติมหรือว่าใช้ไอ้พวกคอยซื้ออ่ะ ก็จะมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างผมแบบเล่นฟรีอ่ะ เนี่ย บัฟในบ้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพื่อนๆคิดดูสิ โอ้โคตรโกง เนี่ย อันนี้คือ ทำไมผมถึงพยายาม ทำคลิปเกี่ยวกับแคมปัสนะ เห็นไหม ตรงไหนอันนี้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะ อาจจะอัพไอ้ factory มันยังไม่แบบเต็มเนาะ ตัวโครงสร้างพื้นฐานของของเกมอะพวก stadium พวกอะไรเงี้ยคือมันเต็มเวลยี่สิบนะ คราวนี้บางคนอาจจะอัพฟรีไปเรื่อยๆไงอัพฟรีมันคือ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอ้ยประมาณเวลยี่สิบเอ้ยประมาณเวลสิบดิพูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละ ประมาณเวลสิบนะมันคือ campus level หนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับ ผมก็เปิดปีกเต็มเลยนะ เปิดปีกกด buff buff ในบ้านผม สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อืมแล้วก็บวกโจเซ่อีก สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมผมไม่ได้เติมตังค์อะ ผมไม่ได้ซื้อแพ็กเกจอะไรหรือว่าใช้ coin shop อะไรนะ เนี่ยผมจะมี buff แค่นี้แล้วก็ buff นี้มันจะ ส่วนใหญ่มันจะเสริมการ ครองบอลเนาะ โดนบุกอ่ะตอนนี้คูลิบารี่ อุ้ยเกือบเข้าเห็นไหม เห็นไหมว่าเขาสู้ได้นะ เขาพลังเยอะเอ้ยเขาพลังน้อยกว่าผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ สามารถบุกเข้ามายิงแต่ว่ายังไม่เป็นประตูเนาะ ส่วนใหญ่พลังน้อยจะรู้สึกว่ายิงแล้วมันไม่ตรงกรอบอะ ยิงแล้วเฮ้ยทำไมข้ามคานวะอะไรอย่างเงี้ยเออ นั่นแหละมันมันไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เพราะเราไม่คมนะ บางทีเราอาจจะคม อาจจะคม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พลังเราน้อยกว่าเยอะอย่างเงี้ยเออน้อยกว่ามากๆมันก็อาจจะไม่เห็นชัดในเรื่องนี้เนาะ อ้าว กลางตัวรับผมเจ็บอีก แล้วผมมีตัวเปลี่ยนไหมล่ะ ผมไม่มีกลางตัวรับเปลี่ยนเด ก็ต้อง ปล่อยอย่างนี้แหละ <laughs> ปล่อยไม่เปลี่ยนอ่ะเออเอาสิ โอ้แต่จริงๆผมแพ้ได้นะ เพราะว่าลูกได้เสียผมอ่ะมัน เนี่ยดูตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมลูกได้เสียผมเยอะกว่า ยี่สิบแปดบวกเก้าเป็นสามสิบเจ็ดนะสามสิบเจ็ดประตูนะ เออ เขาน่าจะตามผมไม่ทันแล้วมันช่วงท้ายฤดูกาลแล้วอ่ะเหลือเจ็ดนัดเอง หกเจ็ดนัดเอง เออนำแล้วเว้ยปรเมศ แหวกเข้ามายิง เนี่ยอายุยี่สิบห้าแล้วนะแต่ว่าผมพยายามซ่อมให้มันสามร้อยอ่ะ จะเห็นว่าปีกด้านข้างผมอ่ะ การจ่ายการเลี้ยงการ โยนเนี่ยมันจะประมาณสองร้อยห้าสิบ สามร้อยเห็นไหม แต่ว่าค่าอื่นมันจะร้อยสองร้อยธรรมดาเนี่ยก็คือถ้ามันตำแหน่งไหนมันเด่นตรงไหนอ่ะเราก็พยายามอัพตรงนั้นเนาะจริงๆมันต้อง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกช่องอะแหละแต่มันทำไม่ได้ไง แล้ว เขียวเราไม่มี เราก็ไม่จำเป็นต้องอัพขนาดนั้นนะ แล้วก็เอาแค่นี้ เออ แค่นี้มันก็เล่นได้ละ มาดูเกมต่อนะครับ แล้วกดบัฟคองบอลไป เห็นไหมว่านักเตะเจ็บเราไม่จำเป็นต้องรีบเปลี่ยนนะ อืม เกมเราก็ยังไหลลื่นอยู่ ลืมพาดูแผนนะ แผนของคู่แข่งนะ ดูแผนคู่แข่งก่อน เขามาในระบบ สามหนึ่ง สามสองหนึ่ง นะ อ่า เป็นปีกสูงด้าน ด้านซ้ายนะ เป็นเมทาสแตม เมสแทมนะ ปีกสูงด้านซ้าย แล้วปีกต่ำด้านขวาเนาะ เออ ส่วนเรา ส่วนเรามาในระบบ สามหนึ่งสามสองหนึ่ง นะ เราเน้นตรงกลางนะ เป็น สอง เอ เอ็ม ซี แล้วก็ใช้ปีกต่ำด้านข้าง สองอัน ยังไงปรเมศลูกนี้ ส่งให้ธนกิจโชติเมืองปัก โอ้ยิงตรงตัว แป๊บเผลอแป๊บเดียวหมดครึ่งแรกแล้ว อันนี้มันเกมในบ้านผมนี่ว่า อ๋อ แปลว่านัดแรกผมไปยิงเขาในบ้านมา อ๋อ ผมก็ลืมดูนะ นี่ เออ ใช่ใช่ ดูแคมปัสผมบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิเพื่อนๆ ผมอยากบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากเลยอะ <laughs> ดูห่างกันตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะ ดูดิ เออ ในสมาพันธ์อะ ตอนนี้ถ้าจะเปลี่ยนก็มีกองหน้านะ เอส ที ที่แต้มเคสโปร หกจุดแปด เนาะ ตัวเปลี่ยนเราแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ทีมหลักมัน หนึ่งร้อยสี่สิบ อะ ตัวนี้มันได้จากกิจกรรมเนาะ ก็เลยยังเก็บไว้อยู่ มันได้หลังจากจับคู่สมาพันธ์แล้วเนาะ อืม ก่อน ก่อนแข่งสมาพันธ์ข้างหน้าก็เดี๋ยวขายออก ขายทิ้งนะ เราไม่ได้ใช้อ่ะ อันนี้ก็เก็บไว้สำรองแบบ เผื่อเจ็บนี่แหละ ยังไงจังหวะนี้ชิงกันหนึ่งสองส่งให้ปรเมศยิง เอาไม่ได้ซ้ำ เรา เราเล่นด้านข้างบ้างนะ พยายามแบบ หาช่องนะ หาช่อง หาช่องว่าแบบเฮ้ยเราบุกตรงไหนได้อย่างเงี้ย อืม บุกไม่ได้ก็ลองรับดูอย่างเงี้ย เข้าใจไหม เออ มันอาจจะแบบเข้าท่าก็ได้ แต่ว่าเกมรับมันจะเสียเปรียบเรื่องการครองบอลไปเยอะเลยนะ เพราะว่าไอ้บัฟไอ้แคมปัสเนี่ยมันจะเสริมพวกครองบอลกับโจมตีเนาะ ยังไงจังหวะนี้ธนกิจส่งออกข้างมาให้สุพนัท จ่ายตัดเข้ามา โอ้เป็นไงล่ะ ได้ผลเลย เวลาเกมรับมันจะทำให้กองหลังเราไม่ค่อยระวัง ตัว กองหน้าเรานะ จะหลุดกับดักล้ำหน้าบ่อยมาก ผมเลยชอบเล่นเกมรับนะ แต่เกมรับเอาไว้เล่นกับทีมที่แบบ พลังเยอะกว่าส่วนใหญ่กับเกมเยือนผมจะชอบเล่นอย่างเงี้ย อันนี้มันเกมในบ้านผมดูเกมแล้วเฮ้ยมันตึงๆไว้มันบุกไม่ขึ้นผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็นรับดู อ่าสุพนัทโอ้โหยิงตรงตัวได้ซ้ำไหมโอ้โหซ้ำก็ตรงตัวอีก อันนี้ผมไม่ได้ใส่เป็น เอ เอ็ม ซี เนาะ สองลูกแล้วเปลี่ยนตัวก็ได้มั้งเดี๋ยวเปลี่ยนตัว เอา ตอนนี้เป็นแนวหลังเหรอเปลี่ยนเป็นแกนหลังแนวหลังก็ได้ อันนี้เราก็จะเสียเปรียบตรงเขาเอา เอ เอ็ม ซี มาบุกเรานะ แต่ลองเปลี่ยนดู อันนี้เราก็ออกด้านข้างอย่างเดียวเลย เย่ลูกที่สามก็มา จุลโดส่งให้สุพนัท ไหลนะ เกมในบ้านมาเล่นง่ายนะ เอาจริงแล้วก็ไม่น่าอัพมา คลิปหรอก <laughs> เขาไม่มาคุมด้วยปัญหา มันเลยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ อืม ยังไงเคสโปชิงให้สุชาว สุชาวยิง โอ้โห ยิงไกลเข้าไปครับ จากหน้ากรอบเขตโทษ ระยะประมาณสิบแปดหลานะ สิบแปดหลา สี่สิบหลาปะ สิบแปดหลานะจังหวะนี้ สี่ศูนย์ละ สบายอะ น่ะ ขนาดแผนผมมันแพ้ทางนะ เอาจริง คือ เอ เอ็ม ซี อ่ะ มันกด เอ็ม ซี สบายเลย แล้วไม่มีกองหลังนะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ ไม่มีกลางตัวรับนะ เออ เขาก็ยังยิงไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะพลังเราเยอะกว่า พลังเราเยอะกว่ามากนะ ส่วนใหญ่ข้อสังเกตจะเป็นอย่างนี้ แต่ความจริงแล้ว ไส้ในเราก็อาจจะดีกว่าเขาด้วยนะ เออ พลังเราเยอะกว่า ไส้ในเราอาจจะดีกว่า แล้วก็เกม เกมเนี้ยมันอยู่ในบ้านเราด้วย เกมในบ้านมันจะบวกบัฟการครองบอลอะไรเงี้ย โอ้จ่ายตัดเข้ามา ธนกิจ โอ้ยิงไม่ตรงว่ะ แล้วผมก็ buff ปีกด้วย ไอ้ buff ปีกพวกนี้มันจะบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่า stat ค่า skill ข้างในเราอะ เออ เวลาเรา buff ปีก ถ้าเราไม่ buff ปีกมันจะบวก สี่เปอร์เซ็นต์ เออ ก็ไม่ ไม่ต่างกันมาก ต่างกันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพื่อนๆลองไปกดดูกันแหละ buff ปีก buff ปีกจะบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ buff buff ธรรมดาบวก สี่เปอร์เซ็นต์ สองทุ่มนะผมมีสมาพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าผมก็น่าจะแพ้แล้วนะ หรือเปล่า เอ๊ะแต่ว่ามันในบ้านผมนี่ เขาก็ยังไม่มี buff ครองบอลในบ้านละ อืม คอยดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผม ลองดูว่าจะอัดคลิปได้ไหมนะ จะได้มาคุมหรือเปล่า เนี่ยตรง buff ปีกเนี่ยเห็นไหม พอ buff ปีกเสร็จมันจะบวก มันเขียนตรงไหนว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรง ตรง role คือตำแหน่งถูกไหม เลเวลคือ ระดับของสไตล์ มันบวกเอฟเฟกต์เนี่ย ปกติเนี่ยจะเป็น เอ้า มันเปลี่ยนเป็นคูณสามเหรอ เอฟเฟกต์ อ๋อ มันอันยังไม่เต็ม ถ้ามันเต็มมันจะคูณสี่นะ อ๋อ อันนี้มันระดับเป็น advance เนี่ย มันจะเป็นแค่คูณสามเนาะ พอเรากด boost style ปุ๊บ มันจะคูณเจ็ดทันทีเลย อ่า นะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วน skill skill ก็แล้วแต่เพื่อนชอบนะ ก็จะมี skill แต่ละเลเวลนะ ถ้าเป็นพวก ปีก ด้านข้างเนี่ย พวก เอ็ม แอล เนี่ย พวก เอ็ม แอล เอ็ม อาร์ เนี่ย แนะนำก็จะเป็นการเลี้ยงกับการจ่ายนะ เนี่ย การเลี้ยงกับการจ่าย แต่ผมใช้เป็นเตะมุม เพราะว่าผมอยากได้ อยากได้ อ่า เขาเรียกอะไร มิติในการบุกแบบหลากหลายอ่ะ เออ ผมอยาก ผมอยากได้ เอ่อ การเน้นจากลูกตั้งเตะนะ ผมอยากได้ลูกเตะมุม เนี่ย ผมจะมีเตะมุมปีกขวา แล้วก็มีฟรีคิกเป็น เอส ที นะ นี่ฮะ อันนี้คือฟรีหมดเลยนะ ผมไม่ได้เติมตังค์ เออ เนี่ย แล้วก็มีเตะจุดโทษด้วย เตะจุดโทษของมาลาสะนะ เป็นกองหลังเนาะ แต่จริงๆกองหลังใช้จุดโทษไม่ค่อยคุ้มนะ เออ ไม่ค่อยคุ้ม แต่ว่ามันน่าจะเป็นตัวได้จากฟรีจากกิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ หรือว่า skill ที่ผมสุ่มไปนะ เออ <laughs> เป็นแบบจริงๆผมมันต้องใช้มง มงกับกำแพงเนี่ย แต้มเท่ากันนะ มง มงห้า กำแพง ไอ้กำแพงเหมือนจะ เหมือนจะสี่ห้าเนี่ยแหละ สี่จุดห้า เออแต้มแต้มแต้มเต็มของ skill คือห้านะ เออ แต่ skill พวกพวกที่ไม่ได้เติมตังค์เนี่ย มันแค่มันจะบวก บวกความเขาเรียกอะไรนะ บวกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออแบบเก่งขึ้นมานิดนึงอ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็น skill แบบตัวเนี้ยอย่างธนกิจเข้าเมืองปักเนี่ย อันนี้มันได้จากมันได้จากวัดดวงเนาะ วัดดวงมันได้ฟรีมา นักเตะตัวนี้มันได้ฟรีมาเห็นไหมมันจะมี อย่าง Shadow Strike เนี่ยอันนี้คือเป็น skill ฟรีนะ อันเนี้ยแต่ว่าตัวนี้เป็น skill ระดับห้าดาวของพวกปีกขวานะ ปีกขวาหรือว่าปีกซ้ายที่มันเป็น เอ็ม อาร์ เอ็ม แอล เอ็ม แอล เอ็ม อาร์ อย่างเงี้ยเออ ส่วน Intercepting เนี่ยก็คือ เหมือนการก่อกวนเนาะ skill ก่อกวน อันนี้มันต้องเติมตังค์นะ แต่ว่าเราได้มาฟรีจากกิจกรรมวัดดวงคือตัวเนี้ยมันก็จะให้สุ่มมาตัวเนี้ย เหมาะสำหรับใช้กับพวกอ่า ดี เอ็ม ซี หรือว่า เอ็ม ซี นะ เนี่ย Interception เนี่ย ก็ มี skill ไหนอ่าจูราโดอันตัวนี้ก็ได้จากกิจกรรมวัดดวง อย่างนักเตะผมตัวไหนที่มันมี skill แปลกๆเนี่ย skill ไม่เหมือน ไม่เหมือนฝึกฟรีเนี่ยก็คือได้จากวัดดวงเท่านั้นนะผมไม่ได้เติมตังค์นะ Versatile Attacker เนี่ยมันก็เหมือนกับ Shadow Strike นะ แต่ว่ามันคือ มันคือการจ่ายการจ่ายนะการจ่ายการเลี้ยง การจ่ายการเลี้ยง ก็อะไรอีกอันหนึ่งวะ อืม การยิงไวปะ การจ่ายการเลี้ยง ไอเนี่ยไอ Versatile Attacker มันคือ มันคือลักษณะของการจ่าย การจ่ายตัวนี้ ไอ Playmaker เนี่ยมันคือลักษณะของ Playmaker ของการเลี้ยง แล้วก็การยิงไวที่เป็นตัวนี้ ของ Shadow Strike อ่ารวมกัน รวมกันนะ รวมกันแต่ว่าอันนี้มันจะดีกว่าตรงมันคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามันจะเก่งขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้ skill เนี่ยถ้า skill นี้เด้งขึ้นมาเนี่ยคือเก่งขึ้นเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออ แล้วก็มีอะไรอีก อีกอันหนึ่งก็ Set Piece Attacker เป็นภาษาไทยเขาเรียกอะไร อ่าแนวรุกสารพัดประโยชน์อะไรอย่างงี้ป่ะ เออ skill เหมือนจะเป็นคล้ายๆฟรีคิกอะนะอ่ามัน Set Piece Attacker นะ เออแล้วก็จะมีพวก skill ที่มันใส่เป็น skill ที่สามได้นะ พวก rebound ของตัวประตูอ่ะการซ้ำของประตู การบล็อกเอออย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลองไปหาดูเอานะ skill ผมว่ามันก็ดีนะ ถ้าเพื่อนเลือก skill ให้มัน ระดับห้าระดับห้าเนี่ย อย่างกองหน้าถ้ามันเป็นหน้าเป้าตัวไหนวะ ผมได้ฝึกไว้ไหม หน้าเป้ามันคือสองแต้มเองนะ แต่ถ้าใช้พวก ใช้เอามันต้องใช้อะไรวะ เนี่ยเนี่ยใช้ set set piece มันก็สองสามแต้มเนี่ยวะอันนี้มันก็สามแต้มนะ อันนี้ไม่ได้ระดับห้านะ เออ set piece ตัวนี้คือสามสองสามแต้มนะ โอเค ส่วนประตูสมัยก่อน มันเหมือนมันปรับใหม่แล้วอะ แต่ก่อนเขาจะนิยมใช้หนึ่งหนึ่ง stopper นะ ของประตู เดี๋ยวนี้ใช้โกก็ได้ใช้แบบที่มันป้องกันจุดโทษอะเออก็ได้นะ พอๆกันแต้มเหมือนผมสังเกตว่าแต้มมันพอๆกัน หรือว่ามันอาจจะแก้บั๊กไปหรือเปล่า สมัยก่อนมันอาจจะติดบั๊กก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจ เออเหมือนเดี๋ยวนี้มันปลดล็อกบั๊กพวก skill เนี่ย แต่ก่อนมันไม่ขึ้นโชว์นะ ให้มันแบบ skill เงียบๆเลย มันไม่ขึ้นค่อยขึ้นค่อยค่อยขึ้นโชว์เท่าไหร่ โอเค ลีกผมก็น่าจะเนี่ยแผนที่ผมใช้เมื่อกี้ก็เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้ แต่ว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำแบบผมก็ได้นะ ถ้าถ้าเพื่อนๆมาคุมเกม อ่า เพื่อนๆมาคุมเกมนะ เพื่อนๆต้องตั้งประมาณนี้ normal การจ่ายก็ จะจ่ายตรงไหนก็ได้ ถ้าตัวเก่งเพื่อนอยู่ตรงไหนนะ ด้านข้าง ซ้ายขวาหรือว่าตรงกลางเนี่ย แล้วแต่ ถ้าเก่งทุกตัวก็ผสมผสมไปเลย เนี่ยผมก็ เก่งของผมมันเก่งพอๆกัน ไม่ถึงกับเก่งทุกตัวนะ เก่งพอๆกัน ส่วนการจ่ายก็เน้นเป็นเจนจ่ายเป็นนี่ช็อตจ่ายสั้นนะ มันก็จะ เสียการครองบอลยาก อ่า มันจะจ่ายแม่นแล้วก็เสียการครองบอลยาก เคาน์เตอร์นี้ก็ปิดไว้ ปิดไว้ อ่า อันนี้สำหรับเพื่อนๆนะ อันนี้ผมที่ผมเซตไว้อย่างเงี้ย เผื่อผมไม่มาคุม <laughs> เข้าใจปะ ผมไม่มาคุมมันจะได้เอออย่างเงี้ยไปเลย ผมก็จะใช้ประมาณนี้ ถ้าปิด ปิดไว้หมดเลยเห็นไหม อ่า เนี่ย เซต เซตพื้นฐานมันต้องประมาณนี้นะ แล้วเพื่อนค่อยไปปรับไล่ระดับดูลักษณะเกมเอา ค่อยๆปรับเอา เนี่ยมันประมาณนี้ถึงจะโอเค เดี๋ยวผมกลับไปใช้อันเดิมก่อน เพราะว่าเผื่อผมไม่มาคุมนะ อันนี้ผมตั้งไว้เผื่อผมไม่มาคุม อืม ประมาณนี้ อ่า หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนมี คำถามอะไรก็เมนกันเข้ามาได้ครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ อ่า ก่อนไปก็อวด ลูกได้เสียนิดนึง อะไรวะ บอร์ดลูกได้เสียของ ลีกนะ ผมก็จำไม่ได้ว่าผมนำหรือเปล่านะ ผมเล่นหลายไอดี แล้วไอดีนี้นำอยู่ไหมเคสโปสี่สิบห้าลูกนะ ที่สองก็ยังของเรานะ สุพนัทยี่สิบหก บางคนแบบ บางคนจับคู่ใน ลีกไก่ๆอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ ทำตัวมานักเตะเก่งเกินไปเงี้ย ก็แบบ ทุกช่องเป็นนักเตะของตัวเองหมดอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ ไม่สนุกเท่าไหร่นะ ผมว่าอย่างนั้น เออ มันไม่มีคู่แข่งเลยอ่ะ มันผมว่ามันน่าเกลียดเกินไปอ่ะ อย่างผมมันยัง เออ ยังมีคู่แข่งขึ้นมาอย่าง เอ้ย คุณเจมสันมาเบียดนิดนึงสู้บ้างอะไรเงี้ย แต่เขาไม่มาคุมมาดิ เขายอมแพ้เปล่าวะ ไม่รู้ เขาอาจจะไม่ว่างนะ เขาอาจจะไม่ว่าง คิดในแง่ดีเขาอาจจะไม่ว่าง เนี่ยมันก็น่าจะสนุกบ้างนะ อันนี้คือเขาแพ้ผมไปกลับเลยนะ ในบ้านนอกบ้าน เหลืออีกหกนัด ผมก็ไม่น่าจะพลาดอะไรแล้วมั้ง ผมแพ้ได้อีกสองอ่ะ เออ นะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย